วันนี้เราก็จะมา ดูวิธีการเปลี่ยนกระถางชวนชมนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวด้านล่างเนี่ยนะคะเป็นโขดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ
โขด
ซึ่งกระถางนี้ก็มีรุ่นพี่ให้มาเป็นของขวัญช่วงปีใหม่นะคะ แล้วก็คือซื้อมาจากร้านต้นไม้ ดินก็น่าจะเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะคะ อันนี้แล้วเราก็จะต้อง
แล้วมีสองต้น
มี2ต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะรื้อกระถางออกเปลี่ยนใหม่เพื่อที่จะไปลงกระถางใหม่เพื่อที่จะสร้างให้ตัวโขดนี้มันใหญ่ขึ้นนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็ดึงกระถางออกมาแล้วก็เอาดินเก่าทิ้งไปใช่ไหมคะ
เอาดินเก่าออกครับ เพราะว่า ตัวนี้มันมี2ต้นนะครับ เราอยากจะแยกออกนะฮะถ้าเกิดเราปล่อยให้มันปล่อยให้2ต้นนี้มันขึ้นพร้อมกัน มันจะเบียดกันนะฮะ เรามาดูว่ามันกอดกันแค่ไหนฮะ ถ้ากอดกันมาก ก็ลงทั้ง2อัน แต่ถ้ากอดกันไม่มากก็แยกนะครับ
ถ้ากอดกันแน่นก็เก็บไว้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ไว้อย่างนั้นนะฮะ
ถ้ากอดกันหลวมๆเราต้องแยกทางกันเลยค่ะ
ต้องแยกก่อนนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวทรงมันไม่สวยฮะ พอออกมาแล้วเหมือนมันจะแย่งอาหารกัน มันเริ่มกอดกันแล้วฮะ
น่าจะแกะออกได้ไหมคะ ไม่ได้
ได้นะฮะ
อ๋อ แกะออกแยกเพื่อจะให้มันต่างคนต่างโตใช่ไหมคะ
ครับ นี่มันกอดกันแน่นเลยรักกันมากนะครับ แต่ ขออนุญาตแยกกันก่อน แน่นแน่นเปี้ยเลย
สงสัยเราจะแยกรักนี้ออกจากกันไม่ได้ซะแล้ว ถ้าแยกออกไม่ได้ก็ลงคู่กันก็เลยก็ได้ค่ะ
ก็ขยับฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวรากจะสะเทือนต้นจะสะเทือนฟกช้ำ
เทือน ตรงนี้ฮะ ต้นหนึ่งมันเข้าไปใต้
รบกวนคุณสวนพูดดังๆด้วยนะคะ
นะครับมันอีกอันหนึ่งเข้าไปข้างใต้นะฮะต้องเอามีด มาตัด นะครับเพื่อ
โอ้รักนี้จะต้องมีเลือดตกยางออกนิดนึงนะคะ
มันติดกันตรงนี้ฮะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรตัดเลย ตัดให้ขาดเลยชัดชัดชัด นะ
แผลต้องทาอะไรไหมคะ
ก็จะออก ทาปูนนะทาปูนแดง เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรานะฮะไม่งั้นเชื้อรามันจะเข้าตรงนี้
ทาแล้วต้องผึ่งไว้ให้แห้งไหมคะ หรือว่าสามารถลงกระถางได้เลย
ผึ่งไว้นิดนึงนะต้นนี้จะยังไม่ลงกระถางนะฮะผึ่งไว้ก่อน นะฮะส่วน รากที่เป็นรากฝอยอย่างเงี้ยตัดออก นี่ฮะ
ตัดรากฝอยออกนะคะ เพื่อที่จะรอแผลแห้งแล้วก็นำลงปลูกเพื่อที่จะให้เขาสร้างรากใหม่นะคะ
ต้องปลูกใหม่
ไม้ก็จะไม่โทรมด้วยนะคะ บางคนเสียดายไม่กล้าตัด แต่จริงๆในขณะที่เราดึงเรารื้อดินเนี่ย รากมันจะได้รับความกระทบกระเทือน แล้วก็มีแผล บางทีพอเราลงดินไปเจอความชื้นเจออะไร อาจจะทำให้ตัวรากติดเชื้อ แล้วก็ทำให้ต้นเน่าได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ถ้ามีเราควรจะรื้อออกมาแล้วก็ ตัดรากฝอยๆทิ้งไปนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งพวกนี้ก็จะทำให้ไม้ฟื้นตัวได้เร็วกว่านะคะ ตัดออกเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ
เราค่อยแต่งนะฮะแต่งตามทรงนะฮะ รากไหนที่อวบนะฮะเก็บไว้ เล็กๆเนี่ยตัดทิ้ง อันนี้ ก็ ไม่สวยตัดทิ้งเลย ให้เหลืออยู่แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนใกล้จะลง นะ ก็ค่อยแต่งกันอีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็ผึ่งแดดไว้นะไม่ใช่ผึ่งแดดผึ่งลมให้มันแห้งนะครับให้ตรงที่เราตัดแห้งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวติดเชื้อรา นี้ ตัดรากก่อนนะครับตัดรากผึ่งลมไว้ก่อน นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยว ความชื้นเยอะนะแต่งมา เอาลงดินนะครับ ดูอันไหนที่ทรงไม่สวยฮะตัดออกนะฮะเพราะว่าเราต้องการที่จะ ทำทรงนะฮะ อันนี้ รากเมื่อกี้ฮะ ไอตัวที่เราตัดออกนะที่มันพันกัน มันหนีบกันนะ
อ๋อนี่คือรากของอีกต้นหนึ่งที่มันพันมา
มันรักกันมากนะฮะ จนแน่น รากฝอยๆนี่ตัดทิ้งเลยนะฮะ ไม่ต้องเสียดาย
มีผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยตัวน้อย
ผู้ช่วยนี่ต้องระวังนะฮะเดี๋ยวโตไปสักพักหนึ่งนะฮะ
ก็จะรื้อต้นไม้นั่นไง
ผู้ช่วยจะรื้อต้นไม้ให้
ขโมยของแล้วเรียบร้อย ไปละ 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 ไปละเรียบร้อย
ศัตรูของต้นไม้นะฮะนอกจาก ผีเสื้อหนอนนะฮะ
ก็ยังเป็นลูกหมา
ก็คือหมาและไก่ นะครับ
ซึ่งที่สวนจรัสสุดามีครบใช่ไหมคะศัตรูพืชชนิดนี้
มีครบทุกเลยฮะ มีทั้งหมาและไก่
<laughs> ส่วนหนอนและแมลงไม่ได้มีผลกับพืชเรานะคะ
ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะฮะพอเราเห็นตัวเราก็เอาออกนะครับแต่ตัวนี้จำกัดยากมากเลย แต่งรากนะครับอันนั้นรากฝอยๆเอาออกให้หมดนะฮะ แล้วก็ ค่อยมา ชุบน้ำยาเร่งรากอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นโขดนี้ครับ
เอาสองต้นมาเทียบกันค่ะ หลังจากที่มันรักกันเมื่อตะกี้นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยงให้เป็นชวนชมสองต้นที่มีตัวโขดด้านล่างสวยๆนะคะ อันนี้ก็คือตัดแต่งรากแล้วนะคะ ก็รอผึ่งแผลให้แห้งนิดนึงก่อนที่เราจะเอาลงดินนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราคงต้อง รอเวลาสักนิดนึงนะคะ
จากที่ผึ่งรากให้แห้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำการ เอามาลงดินนะใส่ในกระถางนะครับ
อันนี้คือตัดแต่งรากแล้วเรียบร้อยนะคะ
อันนี้ตัดแต่งรากเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่งรากเปลี่ยนดินย้ายกระถางเพื่อโชว์โขดนะคะ
เพื่อโชว์โขด นะครับ คือที่จริงแล้วนะถ้าเป็นต้นทั่วไปนะฮะที่เราปลูกนะฮะหรือเราเพาะเม็ดนะฮะ เราก็จะตัดนะครับตัดเพื่อให้แตกนะครับแต่ว่าอันนี้คือเขาเสียบยอดมาแล้วนะครับเราต้องการที่จะมาขยายเพื่อให้โขดใหญ่ขึ้นนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปต่อไปเราก็จะมา สอนในเรื่องของการเสียบยอดนะคะ จากกับต้นฮอลแลนด์ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ให้เป็นตัวชวนชมแฟนซีซึ่งหนึ่งต้นก็จะมีหลายๆสีนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะสอนวิธีการทำนั่งแท่นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือเราจะมาดูวิธีการ
แฟนซี มีอยู่ หลายๆสีนะครับ
เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินนะคะ ตัดแต่งรากเพื่อที่จะมาโชว์โขดทำให้โขดใหญ่ขึ้นนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วทำไงต่อคะกระถาง
ก็จะใช้อันนี้จะเป็นกระถางทรงปากกว้างนะครับนะ
กระถางเก่าที่มีอยู่แล้วในสวนนะคะ
กระถางเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็เอา กระถางดินเผาอะฮะที่แตกๆนะฮะมาวางรองนะครับเพื่อ
แล้วถ้าไม่มีอะคะใช้อะไรแทน
ก็ใช้อิฐ ก้อนอิฐนะครับอิฐ เศษอิฐก็ได้นะครับเอามาวางรองนะครับ เพื่อ
ให้ก้นกระถางโปร่งหรือเปล่าคะ
ให้ก้นกระถางโปร่งนะครับจะได้ระบายน้ำนะครับ หลังจากนั้นใช้ดินนะครับ ใช้ดินก้ามปูนะครับเพราะดินก้ามปูจะมีสารอาหารนะฮะเยอะนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคือมันโปร่งนะครับมันไม่แน่นนะครับทำให้รากเดินดีนะฮะ ก็เอา ดินลงเลยนะครับ
อุปกรณ์ตักไปไหนแล้วคะคนสวน
อุปกรณ์ตักไม่มีครับพอดี ยังไม่ได้เตรียม <laughs> ง่ายๆครับง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ใส่นิดนึงฮะเกือบเต็ม นะครับแต่ไม่เต็มดีมากนะครับ
หลังจากปลูกแล้วรดน้ำได้เลยไหมคะหรือว่าต้องรอก่อน
เพื่อเรา ปลูกหลังจากปลูกแล้วอย่าเพิ่งรดน้ำนะครับทิ้งไว้ก่อนสักวันสองวันนะครับเพราะว่า มันยังมีน้ำอยู่ในตัวของมันอยู่ถ้าเกิดเรารดนะครับ โอกาสที่รากนะครับมันโดนน้ำนะมันแฉะนะเชื้อราอาจจะเข้าได้นะฮะ
อาจจะเน่าตายได้ดังนั้นต้องให้เขาปรับสภาพตัวรากเขากับดินใหม่ก่อนนะคะหลักการเดียวกันกับเค้กตัสเลย
อาจจะเน่าตายได้ ให้ปรับสภาพก่อน ครับ
โอเคก็ไม่ต้องฝังลงไปลึกใช่ไหมคะ
ไม่ต้องฝังลึกฮะไม่ต้องฝังลึกมาก นะครับ แล้วก็กลบโคน นะครับ ไม่ต้องกลบลึกมากนะครับ
อ๋ออันนี้ดึงขึ้นมาเพื่อที่จะชูโขด
โชโคน ต้องจับนิดหนึ่งนะครับไม่งั้นเดี๋ยว มันจะล้มนะครับ อุปกรณ์ตักไม่มีนะครับ นะ เพราะว่า แบบเกษตรลูกทุ่งนะครับ
ค่ะเป็นหมอเกษตรนอกเวลานิ้วดำเล็บดำปิดปี
นิ้ว พิษปีนะครับนะฮะ ไปตรวจ คนไข้หมอทำไมเล็บดำจังอ๋อหมอไปคลุกเกษตรนะคลุกดินมา
แต่ล้างมือก่อนแล้วใช่ไหมคะ
ล้างมือแล้ว
อ๋อโอเค
พูดเล่นนะครับหยอกเล่นนะครับ แค่นี้ฮะ นะครับแล้วเราก็ช่วงแรกเอาไปวางในร่มก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปวางแดดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดวางในแดดเดี๋ยวไหม้นะครับ อีกตอหนึ่งนะครับ ยังเล็กอยู่นะครับ ปลูกไว้ นะครับก็ใส่กระถางเดิมนะที่แยกเมื่อเช้านะครับ เพื่อให้
นโยบายประหยัดนะคะเราจะไม่ซื้อกระถางใหม่ค่ะเราจะเก็บกระถางเก่าๆเรา
ประหยัด ยัง ครับเพราะว่า
เอามาใช้ต่อได้
มันยังไม่สวยฮะต้องเลี้ยงต่ออีกสักพักหนึ่งให้โขดมันใหญ่ก่อน
อ๋อขวดมันยังไม่อ้วนนะคะ
ยังไม่อ้วนนะครับเพราะว่าโขดเนี่ยมันแย่งอาหารไปก่อน
อ๋อเพราะว่ามันอยู่รวมกัน
มันอยู่ด้วยกัน นะฮะ
อ๋ออันนี้จะใหญ่กว่าอ้วนกว่า
พอดีไม่มีนะครับ เศษอิฐฮะเศษอิฐใส่ไปหมดแล้วไม่เป็นไรนะฮะเอาขุยมะพร้าวก็ได้มะพร้าวสับ
อ๋อใส่ขุยมะพร้าวสับเข้าไปรองก้นกระถางก่อน
ลองก้นนะครับเอาดินก้อนใหญ่ๆนะฮะลงไปข้างล่างก่อน เป็นก้อนๆใหญ่ๆใส่ไปข้างล่าง
อันนี้เดี๋ยวถือให้ก่อนไหมคะแลดูลำบาก
อ๋อครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ใช้บริการเสริมของทางร้านเรา
บุกนี้เหมือนจะขำต้องขำดีไหม ขำก็ได้เนาะขำนิดนึงเป็นกำลังใจ
คำนิดนึงนะครับ ไม่ทันใจครับ ใส่กระบะเลย น้ำบุกี้ กดนิดนึงนะครับแล้วก็ทำหลุมไปนิดนึงนะครับ ส่งมาคืนเรียบร้อยนะครับ
ค่าแรงที่ถือต้นให้เมื่อกี้นี้ก็คิด
วาง
100% นะคะจากที่ได้ไปนะคะเราก็ไม่ได้ค้ากำไรกันเกินเนาะเป็นสวน กันเองเกษตรครอบครัว
กันเองฮะ
เสร็จแล้วก็เอาไปวางหลบแดดไว้ก่อนใช่ไหมคะ
หลบแดดไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับประมาณสักอาทิตย์
แล้วก็ประมาณ2วันถึง2วันแล้วค่อยรดน้ำโชยๆนะคะ
2 วันนะครับรดน้ำนะครับเดี๋ยวคือตอนนี้เพิ่งรดน้ำนะ
ค่ะ
ก็จะได้ ชวนชมนะครับ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องจรัสสุดา channel ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
มือดำ